โอเคครับสวัสดีครับคนวันนี้กับช่อง NaenandGracechannel ครับวันนี้นะทุกคนผมจะมารีวิว map ของภูนะครับทุกคน map เพื่อนผมนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะขี่วาฬเล่นก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้นะครับทุกคนภูกำลังเขากำลังสร้างเซเว่นอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมมาเล่นอันนี้รอ เพื่อที่ถ้าภูเรียกผมปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยนะฮะแต่ตอนนี้มันเล่นวาฬก่อนเลย ยี่ ยี่ แต่ว่าตอนนี้นะทุกคน เอิ่มสัตว์ขี่วาฬนะคะทุกคนมันได้ฟรีนะคะต้องดูโฆษณานะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนจะโหลดมินิโบตอนนี้ทุกคนรีบโหลดมินิโบกันเลยนะคะเพราะว่าเขามีการแจกวาฬฟรีนะฮะ ฟรีด้วยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่จะได้ จะได้ชุดตก ตกตกแต่งสงกรานต์หรือชุดตกแต่งอื่นนะทุกคนที่แบบ คือความจริงอะทุกคนมันต้องบางอันมันก็ต้องเติมบางอันมันก็ต้องใช้ถั่วมินิเนาะแต่ว่าถ้าเอาแต่ว่าถ้าเริ่มต้นนะทุกคนเขาจะ ให้เขาจะมีให้ทุกคนซึ่งผมไปนับมันมาแล้วแต่ผมไม่ได้นับมันใน ไอ ดี นี้นะไปนับในอีก ไอ ดี นึงแต่ว่าทุกคนจะไม่เห็นภาพนะเพราะว่าถ้าถ้าผมไปถ่ายภาพเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการปิดปิดฟีเจอร์คอมเมนต์ผมก็เลยไม่อยากทำโอเคนะทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้มาขี่วาฬเล่นกันเถอะทุกคน ปิ้ว อืม แต่ผมขอบอกทุกคนอย่างนึงนะทุกคนว่าวาฬนะทุกคนเมื่อทุกคนน่ะขี่ขี่วาฬในหมู่ผจญภัยนะคะทุกคน ก็คือมันจะมีฟองน้ำนะคะทุกคนเนาะใช่ไหมมันจะมันจะมีฟองน้ำน้ำน้ำขึ้น นะ มันจะมีฟองน้ำขึ้นนะถ้าฟองฟองน้ำของทุกคนหมดใช่ไหม วาฬตัวเนี้ยมันก็จะจะได้รับดาม damage แทนทุกคนซึ่งถ้าเอามันไปวาง ซึ่งถ้าทุกคนเสกเจ้าตัวนี้ วาง ถ้าทุกคนเสกเสกวาฬบนบกก็นั่นแหละ ตามที่คิดนั่นแหละทุกคน โอเค ไปดูกันโอเคฮะก็นี่อันนี้ก็คือสิ่งที่ภูสร้างนะฮะโอเคไปดูกันต่อไปเลย โอเค และสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งสู่ หนึ่งพัน subscriber ไปกันบ๊ายบายฮะไป